โอเค สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็มาเปลี่ยนกระถางอีกเหมือนเคย ก็คือต้นนี้ตั้งใจที่จะทำเป็นสวนป่ารากเดียวนะฮะ ตอนนี้น่าจะไม่ใช่รากละ แต่น่าจะเป็นโคนตอเดียวเนี่ยแหละฮะ แต่ทีนี้มันตอนที่ชามตอเนี่ยเป็นการตั้งไว้ แต่ทีนี้เราจะมานอนลง ให้เอนลงประมาณนี้ เพื่อให้ตัวกิ่งต่างๆมันพุ่งขึ้นนะฮะ เพราะว่าทิ้งไว้ก็หลายเดือนแล้ว ไม่ได้เปลี่ยนกระถางสักที เอาวันนี้มานอนต่อเพรมน่ากันครับผม ไปเริ่มกันเลยครับผม ก็เหมือนเดิมครับ เริ่มต้นด้วยการรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับก็ตามมาด้วยดินก้ามปูผสมนะฮะ ดินก้ามปูหมัก ผสมกับกาบมะพร้าวสับเล็กน้อยนะฮะเหมือนเดิมเพราะว่าออนโมโคสเนี่ยผมผสมลงไปในดินแล้วบางส่วนนะครับ แต่ก็จะเพิ่มอีก ตอนนี้ก็เป็นสตาร์กันจีนะครับ กันแมลง โมโคสไปอีกก็ตัวตัวนี้จริงๆไม่ได้เน้นรากนะฮะ ก็เลยไม่ได้ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ ก็เอาให้มันรอดเป็นสวนป่าให้ได้ ก็เอาดินออกส่วนหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวลองวางดูก่อน เดี๋ยวจะให้มันอยู่ประมาณนี้นะฮะ เพราะว่าถ้าเอาฝั่งนี้ฝั่งดินไปด้วยกลัวมันจะผุเข้าไปอีก พอดีมีเวลาทำแค่เสาร์อาทิตย์นะฮะ เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์ต้องทำงานประจำ อะไรทำได้ก็ต้องรีบทำก่อน เหมือนเดิมครับ ยังไม่ได้ยึดลวดนะฮะ เพราะว่า ก็พาดขอบกระถางไว้เลย ไม่มี เอียงแน่นอน แต่ต้องจัดองศาดีๆก่อน จริงๆอยากจะตัดออกนะฮะ เพราะว่ามันไปบังต้นหลัง อาจจะ เริ่ม เริ่มกิ่งใหม่ให้แตกกิ่งใหม่ออกมาเลยดีกว่า ตัวนี้ก็คงยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะครับ ก็แค่เปลี่ยนกระถางเฉยๆ สวัสดีครับ เดี๋ยวตัวรากตัวนี้ก็ชุบน้ำเอาผ้าชุบน้ำปิดไว้ก่อนนะเดี๋ยวรากมันแห้งเกินไป ให้รากมันดูตัวก่อนเดินดีก่อนค่อยเอาผ้าออก โอเคแค่นี้ครับกับการเปลี่ยนกระถาง กับการนอน ต่อเพรมน่านะครับ ส่วนตัวนี้จะ เขียงแล้วให้แตกยอดใหม่ทางตรงนี้นะครับ ก็จะดัด มาฝั่งนี้ เพื่อมันไม่ให้ไปบัง ต้นกิ่งหลัง ต้นหลัง เพราะไม่งั้นมัน แต่ว่าขอให้มันฟื้นตัวก่อนรีบตัดเกินไปมัน มันจะปรับตัวไม่ทันไม้ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็เดี๋ยวจะคิดกันว่าจะเก็บกิ่งไหนไว้ ตัวนี้แทง ทะลุมาโผล่ฝั่งนี้นะฮะเพื่อจะตั้งเป็นลำต้นนะครับ ก็อยากจะทำเป็นสวนป่า ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับไม่ใช่เป็นรากเดียวแต่ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตอเดียวนี่แหละ ก็ประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ ก็ สวนป่ารากเดียวครับ กับ TONLEK BONSai คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยหาเวลามาเจีย แล้วก็ลงน้ำยาต่อ โอเคครับผมคลิปนี้ ก็ลาไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม กับ TONLEK BONSai อย่าลืมครับอย่าลืมเป็นกำลังใจกับให้กับมือใหม่ที่พยายาม เรียนรู้ กับเรื่องบอนไซอยู่นะครับมีคำติชมมีคำแนะนำก็แนะนำได้ครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย